พลชนกเธอหายไปไหนมานะคะอุ้ย เธอช่วงนี้เธอไม่ส่งกำลังใจให้ฉันเลยนะคะ นานๆจะโผล่มานะ เหมือนรู้นะเหมือนรู้นะว่างวดไหนไลฟ์สดแล้วหวยเข้าเนี่ยเหมือนรู้นะ เหมือนโผล่มางวดนั้นนะ งวดไหนจุดธูปไม่เข้านี่พลชนกเงียบกริบเลย งวดไหนที่มาเนี่ย เธอทุกคนฟังนะคะ ไลฟ์สดไหนที่มีพลชนกมาคอมเมนต์ ไลฟ์สดนั้นหวยจะเข้า เหมือนนางจะมีเซนส์ว่า อ่ะไลฟ์สดนี้คือหวยเข้านะอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์คำว่ารับมาได้เลยนะคะทุกคนขานะคะธูปกับสีผึ้งเอาไปจุดหวยลาวหวยไทยกันแจกให้ฟรี ร้อยชุดเท่านั้น ใครอยากได้พิมพ์คำว่ารับมาได้เลย <laughs> ขายบ้านขายที่มาซื้อหวยจ้านะฮะแล้วจะไปอยู่ไหนเนาะทีนี้เออไปอยู่ที่ใหม่เนาะ <laughs> ไปอยู่วัดเนาะ <laughs> เจ็ดร้อยคนดูทุกคนต้องใจเย็นๆนะจ๊ะเล็ก วันนี้แบบมีเซนส์ว่าหวยหวยลาวเราจะเข้านะ หวยลาวเราจะเข้านะคะวันนี้มีเซนส์นะ เดี๋ยวส่องดูก่อนนะคะเลขทูปกำลังมาละ ของไอติมให้วันนี้นะคะเน้นไปที่เก้าศูนย์ หวยลาววันนี้ซื้อเก้าศูนย์เลยพันคูณพันไปเลยทุกคน เก้าศูนย์สี่แปด ตัววินเล่นนะ อ่ะทุกคนพิมพ์ว่ารับได้เลยนะคะใครอยากได้แบบว่าอันนี้นะใครใครอยากได้สีผึ้งนะคะ พร้อมกับทูบนะคะนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี้เป็นแบบนี้ ที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ ใครอยากได้ทูบพร้อมสีผึ้งนะคะ พิมพ์คำว่ารับมาได้เลยนะคะ ให้คนละหนึ่งชุดนะทุกคนนะคะไม่มากไม่มายนะ เลขมาละ เลขแรกเลขอะไรก่อน ไว้เลขเก้า อีคอปเลขเก้ามาละ เลขแรกเลขเก้า เลขแรกเลขเก้าเรามาแล้ว อ่ะพิมพ์คำว่ารับมาได้เลยนะคะทุกคนค่ะ เลขเก้านะเลขแรกเลขเก้านะคะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองกันนะว่าจะได้เป็นเลขอะไรนะคะทุกคนต้องรู้ต้องต้องต้องค่อยๆลุ้นกัน เราจะต้องใช้จิตสัมผัสใช้สมาธิ นะคะใช้เขาเรียกว่าใช้ความอดทน ในการลุ้นนะคะ ใครจะเอาสีผึ้งพร้อมธูปนะคะแจกให้ฟรีคนละหนึ่งชุดพิมพ์ว่ารับได้เลยนะ หนึ่งพันคนดูสวัสดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราน้องแอดมินเขาตอบนะคะ เลขอาจจะดูยากนิดนึงนะทุกคนนะคะ แต่ที่แน่ๆน่ะตัวเลขแรกอ่ะเห็นชัดเลยเป็นเลขเก้า เก้าศูนย์ มีขอบเก้าศูนย์จริงๆด้วย
ที่หนึ่ง เลขในใจอยู่แล้ว
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าแปดนี่แหละอะ พิมพ์คำว่ารับทิ้งไว้เลยนะคะใครที่แบบว่าอยากจะได้แบบสีผึ้งนะ เดี๋ยวส่งให้นะคะทุกคน มองเห็นเป็นเลขสามใช่ไหม ไอที่มองเห็นเป็นเลขเก้านะเลขเก้า คุณปุ้มปุ้ยบอกว่าเป็นเลขสามใช่ไหมคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันผมมองว่าสามครับนะคะ จริงเหรอ สามศูนย์เก้าเนาะซื้อไปเลยค่ะ ขออนุญาตซื้อเลยนะคะสามศูนย์เก้า ชอบเก้าศูนย์วันนี้ซื้อเก้าศูนย์ไปเลย ทูบฉันหมดอายุหรือเปล่าเนาะ
ไฟเทียนหรือที่กันต่ำเข้าไป
ฮะ
เอาไฟล้นเข้าไปเลย ถูกเพิ่นกับเมื่อยที่กันนั่นแหละ ถูกเย้า
<laughs> ทูบบอกว่าเออสูก็ได้เนาะ
กูจะเกี่ยวกูเพิ่นว่า
<laughs>
รักษาได้ฟ้าเล่มงามนะฮะ
เออนะคะ
อาจจะเป็นสามตัวตรงก็ได้วันนี้
เออ
ปูพนังก็ไฟอยู่
ตัวที่สองน่าจะเป็นหกนะคะเออสามหกสิคะ อีกนิดหนึ่งจะครบสิบเอ็ดตัวแล้วนะคะ
สามารถทำค้าคนมากูค่ากับเขากับป่ากับแรกกับง่ายกูอยู่
นี่เดี๋ยวให้ดูแนวแนวแนวทางก่อนทุกคนแนวทางเป็นตัวนี้นะ ระวังตัวเดิมนะคะ แคปหน้าจอก่อนนะ ลาววันนี้นะคะเป็นตัวนี้นะเก้าศูนย์สี่แปดตัดเล่นนะคะตัววินนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะคะ ศูนย์เก้าห้าจ้าทุกคน เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ทุกคนเก้าห้าศูนย์ค่ะเคาะไปที่เก้าห้าศูนย์นะคะ เออ
คืออยู่นะ
ใช่สวยแหละ เก้าห้าศูนย์วันนี้เคาะไปเลย ทุกคนเก้าห้าศูนย์ อ่ะรวยอ่ะโอเคทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะอ่ะพิมพ์ว่ารับมาได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้พิมพ์ว่ารับพิมพ์ว่ารับไปได้เลยนะเดี๋ยวรอน้องแอดมินเขาตอบนะ แจกให้คนละหนึ่งชุดไปจุดหวยลาวกัน ไปจุดหวยลาวหวยไทยกัน หวยไทยน่าจะจุดไม่ทันแล้วนะไปจุดหวยลาวกัน นะคะ โอเคทุกคนไปแล้วทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ